แม่เหมียวมาแล้ว <laughs> แม่มาเอ้ยแม่มาดีใจดีใจเอ้ยเหมียวแหมมาช้ากว่าลูกนะวันนี้เราอ่ะ <laughs> เออเออเออมากินมันคริสต์มาสเนาะ พี่ก็มีให้แบบนี้นะ กินกันเนาะ ดีใจดีใจ <laughs> ไม่มาช้ากับลูกอะวันเนี้ยทำอะไรอยู่ พ่อเขามาก่อนแล้วพี่กับฟิวเขามากลับไปแล้วเหมียว เอาไหม แม่อ้อนพี่อ่ะ กินกับลูกอะลูกตัวนั้นไม่กล้ากินนะหนูไม่กิน ก็กลัวพี่อะ ตัวมือเคี้ยวเพชรเขาไม่กล้ากินเขาขี้กลัว ไปกินกัน นู่นน่ะมันไม่เข้ามากินกับเพื่อน ไงเนาะ มันตื่นไงตื่นช้ากว่าลูกไงวันนี้ <laughs> หรือให้นมอ๋อเขาต้องให้นมลูกๆเล็กๆเขาจะมีตัวเล็กเพิ่งคลอดเนาะ น่าจะต้องให้นมมาตัวเล็กๆอยู่ <laughs> อันนี้รุ่นแรกแล้วก็มารุ่นตัวเล็กเพิ่งคลอดน่าจะได้สัก2 อาทิตย์มั้ง2-3 อาทิตย์ ไงพี่เหมียวพี่เหมียว ค่ะวันนี้ก็พามาดูนะคะ เลี้ยงคริสต์มาสเด็กๆค่ะ เลี้ยงแบบที่เราหาได้เนาะ น่ารักน่ารัก <laughs> จัดคริสต์มาสให้น้องๆ พี่เหมียว พ่อเหมียว พ่อกาฟิลครับวันนี้พ่อกาฟิล <laughs> อะไรกันน้อง สวัสดีท่านผู้ชมนะกาฟิลสวัสดีครับ อะไรจ้องน้องแหละจ้องน้องแหละ <laughs> อ้วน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  นี่พาลูกชายมากินข้าว อย่าอย่าอย่า นี่ พาลูกมากินข้าวนะคะ ลูกขี้อ้อนเนี่ย พี่เหมียวพาลูกมานี้มาด้วยค่ะ ลายเดียวกับเขี้ยวเพชรเลย บ่นด้วยขี้บ่นด้วย <laughs> ได้กินแล้วบ่นอะไรล่ะหนู กินกับแม่นะไป เอ๊ะพี่กาฟิวอะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะหมูอ้วน <laughs> กาฟิวสุดหล่อนะคะ วันนี้พาแม่ของลูกมาด้วย แม่กับลูกมากินข้าวกันนะคะแต่เช้าเลย กับพี่เหมียว พี่กาฟิวลูกสาว วันนี้ต้นตาลไม่มานานแล้วหนู ต้นตาลไปไหนแหละ ต้นตาลจะหางกวัก สีขาวดำนะคะ <laughs> สร้อยยังอยู่ <laughs> ก็สร้อยไม่หายแต่พี่เหมียวหายไปแล้ว สร้อยหายไปแล้วที่ใส่ให้ <laughs> ของพี่เคียวเพชรใส่ให้ ไปแล้วไงเนาะ สุดหล่อของเรา เมียเยอะ <laughs> โอเคค่ะ มาดูเด็กๆมาแต่เช้ากันนะคะวัน <laughs> ไงกลัวพี่เขาพี่กาฟิวแหม เออแบ่งให้เพื่อนให้พี่เขากินก่อน เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยเทให้ใหม่ ลมลม อ่ะเหมียว แม่ไม่ได้มาเนาะ หนูแมวตักเข้าบ้านอ่ะ ก้นมานะ น้องหนูนี่ไอ้นอนสบายเลยนะ ฮะ ก้นมาฟ้ามืดตื้อเลยเนาะ ครึ้มมาแล้ว ใครนอนสบาย ใครมันอ้อนฮะ แม่ไปให้นมลูกไงมันเย็นแล้วนะกินอิ่มแล้วเนี่ย กินอิ่มแล้วกลับบ้านเลย ลมฝนมาแล้วเนี่ย ไปให้นมลูกไป กลับบ้านไป เออ นู้นมามืดตื้อไปดูนู้น มาทางนู้น ดู ลมมาทางนู้นฟ้ามืดมาแล้ว โอ้ ลมแรงลมแรง เพชรอยู่ข้างนอก นี่ เพชรพี่หนูมาเนี่ยไม่เอา พี่เพิ่งล้างบ้านนะย่ำเท้าเข้าบ้านนะไม่ล้าง ปักยังอยู่โน่นกันในทุ่ง นี่อยู่ตรงนี้ เอออยู่นี่ หาปลาเจอไหม นี่ <laughs> โอ้ โอ้ตกใจปลา โอ้ปลาจีนนะคะ เรามีปลาจีนอีกแล้วปลาจีนกับปลาอะไรปลาเทียมนะ เอ๊ะไม่เห็นปลาไง ปลาอะไร นี่ค่ะกับบรรยากาศนะคะ บ่ายวันศุกร์นะคะบ่ายโมงกว่าๆฝนตกหนักค่ะ เดินทางเย็นนี้ปลอดภัยกลับบ้านต่างจังหวัดเลือกตั้งนะคะ ขับรถขับลาโปรดระมัดระวังด้วยนะคะ ถนนลื่นมีฝนทั่วเลย วันนี้ ถึงวันที่15เลย3 4 15โอเคค่ะกับพายุเข้านะ Depression นี่ค่ะเย็นนี้เรามาดูเมนูกันนะคะ ว่าจะทำอะไรกับปลาจีนดี อื้อหือ จบบะเอฟเลยอุ้ยนี่ปลานิล ปลาจีนกับปลานิลนะคะ โอเคค่ะ อ่ะอ้วนเอามาป่ะหนู เดี๋ยว ดูปลานี่โอ้โห มาดูปลานี่ มาดูปลากันมาดูปลานี่ นี่นี่โอ้โหเออ ปลาตัวใหญ่มากใหญ่กระโดดอีกอะ นี่เห็นไหมเนี่ยปลาเนี่ย โอ้โห โอ้ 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 แลบ โอ้ มันวิ่ง มันวิ่ง มันวิ่งเหมียววิ่งกลับบ้านดีกว่า สวัสดีค่ะ ฟ้าแรงเข้าบ้านกันนะคะ เหมียว น้องนั่นแหละ ไปค่ะ